อุตส่าห์บ่เว้านำก็ยังมาเอ้าเอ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 าอยู่เว้ยพุ่น อุตส่าห์ อุตส่าห์สิบ่เว้านำแล้วเด้ โอ้ยพี่น้องอุตส่าห์บ่เว้านำเพิ่นเพิ่นก็ยังมาถามมาทักอยู่ว่าซั่นวะเออไปแล่นไปกุ๊ก กุ๊กไปกุ๊กไป อ่ะกุ๊ก อืมไป เอ้ยสวัสดีจ้าพี่มนว่าซั่นวะ อุตส่าห์ไอ้ตัวเจ้าตัวนี้อุตส่าห์จะไม่คุยนะถ้าคุยก็ได้ยินเสียงเลยว่าซั่นเออ แต่สองตัวนี้เขาพูดภาษากันอยู่รู้เรื่องอยู่ <laughs> เออ นู่นนะไอตัวอ้วนเนี่ยไอตัวแดงๆวิ่งตุกตุยตุกตุยอ่ะคุยไม่ได้คุยเห่า เสียงเพิ่นเห่าอักอักเอ้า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  สองตัวนะคะแม่นั่น พูดกันรู้เรื่องห้ามเห่าว่าสันวะ ยุงกัด มาแล้ววิ่งมาแล้ว อ่ะ ไป เออเออวิ่งไปดิวิ่งตามภาษาเขาวิ่งตามภาษาเขานั่นแหละ อืม หากินใบหญ้ากินใบหญ้า กินหากินใบหญ้าใบอะไรนะนะ ใบหญ้าเพื่อไปล้างล้างลำทรงลำไส้เขาภาษาหมาถ้าเขากินใบหญ้าใบอะไรน่ะเขาจะไปล้างลำไส้ พวกไปล้างลำไส้แต่ไขมันเนี่ยนะนี่เล่นแล้วเนี่ย นี่อะไรเนี่ยไปวิ่ง นู่นน่ะ ไม่ครบทีนะครบทีนจะวิ่งอุตลุดอยู่นี่ เสียงดังนี่วิ่งไล่คุบกันเนี่ย มีอะไรแล้วก็ถ่ายคลิปลูกหมานั่นแหละ ถ่ายคลิปที่ลูกหมาคุยไปว่าสันว่า เออว่าวันนี้ว่าเออ สวัสดีจ้าแม่เพียรว่าสันหนูกำกำลังจะก่อนนอนเออก็ไม่ไปไหนหรอกแม่เพียรเลยก็ลงมาอยู่นี่แหละกับลูกหมาเอาลูกหมาออกมาทำธุระรอบห้าหกโมงห้าโมงเย็น จะลงอีกทีก็ตีสามตีสองถ้าเขารู้สึกปวดท้องเขาก็จะปลุกเรา นี่รู้สึกว่าปวดท้องเขาก็จะมาทะเลาะมาก็จะมาถามเขาก็คุยนะเหมือนเหมือนคนนั่นแหละเนาะ เขาก็จะร้องเอ๊ะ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 คาบอันโน่นคาบอันนี้ให้พาออก หิวข้าวเหมือนกันหิวข้าวก็มากัดไม้กัดมือ ให้กินหัวอาหารไม่กินเด้ กินลาบหมูค่ะวันนี้ใช่ไหม โอเคค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณสายพินขอบคุณแม่เพียนขอบคุณน้องกา ขอบคุณพี่สุกายนะคะ ขอบคุณน้องเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ แอบแอบเด้อกินข้าวอยู่เบิ่งหมาเออนั่นแหละไม่เป็นไร ขอบคุณน้องกานะจ๊ะพี่อาก็จะลงละ ได้ยี่สิบห้านาทีละ อืม นี่แหละปล่อยเขาแลนไป ให้ปล่อยเขาเล่นกับหมาไป ได้ยี่สิบห้านาทีแล้วก็ลงละ ส่งวันนี้ส่งงานละอะไร ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย รั้วไม้ไผ่ไม่ไม่มันมันมันเป็นสวนโอ้ยโอ้โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขึ้นมาปีนเนี่ยขึ้นมาปีนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปีนเนี่ย ขึ้นมาปีนเนี่ย บ๊ายบายค่ะ